สวัสดีครับ สังวาลบ้านพระเครื่อง วันนี้ผมจะมารีวิว ของที่ได้มาใหม่นะครับ อันดับแรก เป็นตะกรุดของหลวงปู่สังวาล วัดป่าเขามโนราจังหวัดอุทัยธานีนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตะกรุดอันนี้มีประสบการณ์นะครับ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหานี่ ของหลวงปู่สังวาลนี่เยอะนะครับ มีตอกโค้ด นี่นะครับ และ25 ทศวรรษ บล็อกนี้เป็นบล็อกธรรมดานะครับ ผ่านการใช้มา หน้าท่านจะสึกหน่อยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สนใจทักได้นะครับ25 ทศวรรษมี2องค์นะครับวันนี้ บล็อกนี้เป็นบล็อกมีเข็มนะครับ ผิวยังดูดีอยู่นะครับ หน้าท่าน ยังไม่โดนมากนะครับ ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ นี่ครับเข็ม ข้างหลังเรียบ นี่ครับ คมชัด สนใจทักได้นะครับ ไม่แพง ราคาต่อรองได้ครับ และมี ปิดตาวัดโคนอน ผมได้มา4องค์นะครับ วัดโคนอน น่าเช่าหานะครับราคาก็ไม่แพงช่วงนี้ราคาไม่แพงนะครับ หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ ออกปี 2515 นะครับ ดูโค้ดนะครับ นี่ครับ เหมือนกันทั้ง4องค์นะครับ ไม่แพงครับ สนใจทักได้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็น นาคปก หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ นครราชสีมานะครับ เป็นปก ใบมะขาม สวยๆเดิมๆเลยนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับ จะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในกรอบ นี่ครับสวยๆแดงแป๋เลยนะครับ องค์นี้ เป็นหลวงปู่บุญตานะครับ สวยๆเดิมๆ นี่ครับคมชัดพ.ศ. 2531นะครับ ท่านใดพี่ๆเพื่อนๆสนใจก็ ฝากข้อความมาได้นะครับ หรือโทรเข้ามา ผมจะฝากเบอร์โทรไว้ข้างล่าง คอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ